ร้านใหญ่ไพศาลออโต้ บริการรับติดตั้งก๊าซ NGV และ LPG ระบบหัวฉีด TSI IMI Card อุปกรณ์ทุกชิ้นได้รับการรับรองมาตรฐานของสหภาพยุโรป เทคโนโลยีจากประเทศอิตาลี ควบคุมระบบหัวฉีดด้วยคอมพิวเตอร์ จังหวะการทำงานเครื่องยนต์ควบคุมด้วยระบบสมองกล ECU ทำให้อัตราเร่งแรงขึ้น เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ไม่มีกลิ่นก๊าซตกค้าง ประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง 3 เท่าของเครื่องยนต์ทั่วไป อุปกรณ์ทุกชิ้นรับประกัน 1 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร ทางก๊าซมีให้เลือก 2 รุ่น แบบแคปซูล multivalve auto และแบบโดนัท สามารถวางแทนที่ยางอะไหล่ได้พอดีไม่เกะกะ มีให้เลือกหลายขนาดตามความเหมาะสมของรถท่าน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านใหญ่ไพศาลออโต้ โทร 032338005 และ 032338222